ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mazda สอง SKYACTIV XD Sport คันนี้เป็น High Plus L หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบหก ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คันนี้รุ่นนี้เกียร์ออโต้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน กว่ากิโลครับ ภาษีหมดพฤศจิกาปีหน้านะครับ เอกสารพร้อมโอน คันนี้เป็นรถโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ ลดไป สามหมื่น กว่าบาท ใครสนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็ไปดูได้ครับ รถอยู่สาขารังสิตครับ เป็นโปรโมชั่นสิ้นปีพิเศษ แล้วก็ยังมีของแถมพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับ ลองสอบถามจากฝ่ายขายดูนะครับ รถที่นี่เป็นรถแท้เดิมทุกคันนะครับ ผ่านการตรวจสภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด พร้อมกับปรับสภาพให้รถอยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้งาน รถรับประกันสูงสุด สอง ปีเต็มครับ ไม่พอใจยินดีคืนเงินการันตีคืนเงินภายใน ห้า วัน มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อ่านดูตามรายละเอียดหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว